ครับ ผมก็กราบขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆ ที่คิดถึงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบมาปะกันอีกแล้วนะครับนะ ก็ช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ อ่าผมก็ดีใจขนาดนะครับ ที่มาพบมาปะกับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึง นะครับ วันนี้ผมก็มีบรรยากาศตามท้องทุ่งนานะครับเนาะ อ่าเขาทำนาแล้งนาปังนะครับทางนี้เรียกว่านาปัง นะครับ อันนี้ก็เป็นดงสระแก้วนะครับ บ้านดงสระแก้ว ข้าวกำลัง ที่จะออกรวงเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับ บ้านดงสระแก้ว ท้องทุ่งนาของบ้านดงสระแก้วนะครับ ก็อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี่เองนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆครับ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กว้างไปจนถึงนู่นแหละครับ เกือบไผ่ล้อมนะครับ มันเขตติดต่อกัน เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆนี่ไปก่อนนะครับเนาะ ทั้งนี้ก็รู้สึกว่าน้ำก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ ประกอบกับเมื่อคืนนะครับจนถึงตอนเช้าฝนก็ตกมา ตกมาอย่างแรงเลยครับ ที่บ้านของผมอยู่บ้านห้วยทรายนะครับ ห้วยทรายนี่โอ้โหต้นหมากรากไม้นะครับ ล้มให้ระเนระนาด หลังคาบ้านหลายหลังคานะครับเนาะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ไปเก็บภาพ นะครับ ก็ได้โอกาสที่ว่าฝนซาฟ้าสาง นะครับ ผมก็คิด อยู่แล้วว่าถ้ามันได้ตกมาแล้วก็โอ้โห มันไม่ใช่น้อยนะครับเมื่อวานนี้ ร้อนจนตับแลบเลยครับ นี่ครับ เอ่อทางเข้าบ้าน ดงสะแก้วนะครับ นี่ก็อีกฟากถนนหนึ่งเขาก็เพิ่งเกี่ยวไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกฟากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็เก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ